สวัสดีค่ะ วันนี้สาวพรจะพาไปเก็บ มะขามป้อม มะขามป้อมไอซ์แลนด์ค่ะ คล้ายๆ เราจะพาไปเก็บ ไม่รู้มันจะยังเหลือหรือเปล่า เพราะมันเป็นของสาธารณะ อยู่ในสวนสาธารณะ ใครมาเก็บก็ได้ ใครเจอก่อนก็เก็บก่อน ดอกไม้งามๆ ดอกไม้ก็โรยลาน ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว มีศาลานั่งเล่นด้วย เรามาลุ้นกันว่ามันจะเหลือไหม ศาลาพักใจ เหลือแต่ก้างอะมั้ง ไม่มีแล้ว เขาเก็บกันหมดแล้ว ไอ้ลูกแดงๆ นี่ก็ไม่มีแล้ว เขาเก็บกันหมดแล้ว ไอ้ลูกแดงๆ ไอ้ลูกแดงๆ มันลูกอะไรเว้ย อันนี้รีบแบก ก็พอเหลือได้กินอยู่ แต่มะยมเนี่ย มะยมเนี่ยหมดมาก มะยมเนี่ยไม่มีแล้ว มะยม มะยม มะขามป้อม เนี่ย ลูกมะขามป้อม พอได้ชิมค่ะ พอได้เก็บกินอยู่ นี่จ้ะ มาช้าไป คนเขาเก็บไปเกือบหมดแล้ว เหลือพอให้ได้เก็บกินอยู่ นี่จ้ะ ยมหรือมะขามป้อม คล้ายๆ กัน อันนี้ลูกแดงๆ เนี่ย ก็เยอะอยู่นะ มีเยอะอยู่ อันนี้ลูกเม่า หมากเม่าไอซ์แลนด์ นี่จ้ะ โอ้ นี่เยอะอยู่นะ เยอะอยู่ ไม่อยากลุยเข้าไป กลัวมีตัวบุ้ง ตัวบุ้ง ตัวหนอน ชึบ ชึบ ชึบแวบ รีดแบด เยอะมากนี่ แต่มันอยู่ต่ำๆ เลยไม่อยากเอา เราต้องเอาสูงๆ พอได้เก็บอยู่ ปกติจะดกกว่านี้ แต่เรามาช้า คนอื่นเขาเก็บไปหมดแล้ว เหลือเล็มๆ เล็มๆ เอา เนาะ เยอะอยู่ นี่จ้ะ รูดเอาเลย รูดเอาเลย นี่จ้ะ เยอะอยู่นั่นน่ะ ข้างในๆ น่ะ อื้อหือ ทำไมมันอยู่ลึกจังเลย อยู่ลึกจังเลย เอาพุ่มนี้ รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆ ถ้าลูกสุกๆ ก็จะหวานนิดๆ เปรี้ยวอมหวาน เยอะอยู่นะ เนี่ยเราก็ได้ประมาณนี้ค่ะ มีมีดมาด้วย เผื่อมีเห็ด เผื่อมีเห็ดจะได้ตัดเอาเห็ดด้วย เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักต่อ ไปเก็บผักชี ผักสลัด ในสวนของพี่สาว พี่สาวเป็นคนปลูก ต้นมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นพุ่มๆ มันดกมากนะ แต่ว่า มาสาย คนอื่นเขาลูดไปหมดแล้ว เราก็จะไม่เอาเยอะหรอก เอาแค่นี้แหละ ก็จะไปเก็บผักต่อ มีตลอดแนวทางเลยนะนี่ต้น